ครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook กันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสไลม์ สูตร มัดเมโล่นะ เพราะว่ามันเหมือนแบบมันนุ่มเหมือนมัดเมโล่เลย อันนี้เป็นกระปุกของ ของแม่ครับ วันนี้วันนี้มาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ มันไม่ติดมือด้วยนะ เราขายสูตรนี้ก็ ก็มีกระปุกแบบสิบ ยี่สิบ แล้วก็สี่สิบนะครับ ตอนนี้เราไม่มีกระปุกแบบสิบห้าแล้วนะ มามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ มันก็นุ่มนะครับ เสียงจิ้มไม่ค่อยมีอะ แต่ว่ามันจิ้มฟินมากเลย แต่มันไม่ค่อยมีเสียงนะครับ แล้วก็ยืดด้วย เป่าโป่งได้ด้วยนะ แต่ เดี๋ยวเราจะมาเป่าให้ดูนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมติดตามแล้วกด subscribe ด้วยนะครับ เม้นกันมาเยอะๆนะ ใคร subscribe ครบสิบ นะครับ เราจะมาสอนทำสไลม์สูตรนี้กันนะครับ สิบ subscribe นะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย